มาไม่เอา หอมแก้มก็ยังค่ะทุกคนไม่รีบ
ไม่รีบ
ไม่รีบค่ะเขายังทำคะแนนได้น้อยอยู่เลยค่ะ
อืม
เบสป่วยก็แบบไม่มาดูแลอะไรเลย
โอ้ย พูดซะผมรู้สึกผิดเลยอ่ะ
<laughs> ก็เรื่องจริงอ่ะ
พูดซะแบบรู้สึกว่าแบบ
เบสป่วยเบสบอกว่าแม่เบสป่วยเขาก็ไม่สนใจไง
แพทริกไลน์มาถามเบสไม่สบายเหรอนู่นนี่แล้วก็อยู่เบสก็แบบอยากจะพักมันก็คือแบบว่าหายไปเลย
เบสตอบเบสตอบเบสสบายแล้วเบสก็นอนแล้วอีกวันนึงเบสก็มาตอบอีกว่าเบสไม่สบาย
จริงเหรอ
เออ
ไม่แต่ว่าแพทริกอะถามเขาเว้ยแน่ใจมั่นใจมากเลยเห็นบอกไม่สบาย
ใช่พี่ถามแล้วเบสก็บอกว่าเบสไม่สบาย
แพทริกบอกเลยกินยาด้วยนะบอกว่ารีบนอนวันนี้ได้พักก็พักอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุณบอกรีบนอนผมก็นอนเพราะผมตื่นมาอีกวันหนึ่งผมก็เลยเล่าให้คุณฟังว่าผมมารู้สึกไม่สบายเพราะอะไร เหมือนคล้ายๆเป็นโควิดก็บอกตัวโควิดแล้วคุณก็ไม่ได้เฉยอะคุณก็เฉยอะคุณไม่มาดูแลอะไรผมเลยอะไม่มีไม่มีโกโก้ส่งมาที่บ้านเลยไม่มีไม่มีอะไร
โกโก้คุณเป็นหวัดอยู่โกโก้มาเหมือนเหมือนแกจะช่วยนะ โกโก้เจ็บคออย่างเงี้ยแบบ
ไม่มีไม่มีอะไรมาแบบอันนั้นเราเลยอะเราก็ดูแลตัวเองคนไม่มาด้วยอะเออ
โกโก้ไม่มาคนก็ไม่มา
อ่า
แต่ไม่ได้แบบก็บอกแล้วว่าแบบเหมือนจะเป็นโควิดเลยแต่ตรวจแล้วไม่ขึ้น
อ่ามี
ก็เล่าให้ฟังแล้วอะแต่เขาไม่นิ่ง
เอาแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าแกแล้วถ้าแกไม่ค่ายแล้วเขามาได้ปะ
เขาบอกมีงอน เออถ้าคุณสบายดีอะไรเงี้ยผม
อ่ะแล้วปกติคือมาตอนไหน
หืมปกติ คุณอะไรนะ
มันอยู่ที่มันก็อยู่ที่คุณไง
จริงเหรอ
เออคุณเป็นคนทำคะแนนคุณต้องคิดเอง
เดี๋ยวโทรมาฮัลโหลกินข้าวอย่างซื้อของเข้ามากินข้าวกินข้าวกันอะไรเงี้ย
ได้ค่ะ